สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อวันนี้มีรู้สึกว่าภูมิใจมากเลย ที่ว่ามี ผู้จัดการฝ่าย Product เอ่อ Product สินค้านะคะ Product Lens เอ่อมาชื่นชมเราแล้วก็แนะนำลูกค้าแนะนำลูกค้ามาลูกแนะนำลูกค้ามาให้แหละว่าเอ่อร้านแว่นร้านนี้เป็นร้านแว่นที่ตัดเลนส์ดีที่สุด แล้วก็วัดสายตาวัดสายตาค่อนข้างที่จะแม่นที่สุด เพราะว่าเราไม่เคยมีการเคลมเลนส์หรือใด ๆ ทั้งสิ้นเลย นะคะเราไม่เคยเคลมคือเคลมเรื่องการการผลิตภัณฑ์ของเลนส์โอเคมีบ้าง แต่ว่าเราไม่เคยผลิตไม่เคยเคลมเลนส์ในลักษณะว่าเอ่อวัดสายตาผิดพลาดหรืออะไรพวกนี้นะคะคือ เอ่อฝ่าย Product เนี่ยผู้จัดการฝ่าย Product เนี่ยเขาชื่นชมมาในลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เขาเขาก็เอ่อ เหมือนกับว่ามีการบอกต่อกันนะคะก็เลยมีความรู้สึกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าภูมิใจมากเลยที่ว่าฝ่าย Product ผลิตภัณฑ์เขาแนะนำมาแบบนี้แล้วก็ชื่นชมเรามาในลักษณะแบบนี้เรามีความรู้สึกว่าเราภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆว่า วันนี้มีลูกค้าที่โทรมาคุยกับเรา ว่าเขาได้ตัดเลนส์ตัดเลนส์ไป เมื่อเดือนที่แล้วนะคะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเขาตัดเลนส์เป็น progressive ไป เอ่อเขาก็ใส่ progressive มามาแล้วนะคะเสร็จแล้วเขาก็มาบอกกับเราว่าเขาตัดเลนส์ progressive ไปแล้วเนี่ย คือเขาเขาตัดไปสองคู่คู่แรกนี่คือเป็น progressive ระยะไกลนะคะคือเป็นลักษณะเป็นลักษณะ progressive ตัวนี้เป็นเอ่อตัวนี้นะคะตัวตัวเลนส์ตัวนี้คือตัดเป็นมองระยะไกลไปเขาบอกว่าเขาใช้ดีมากเลยเสร็จปุ๊บพอมาคู่ที่สองนะคะอีกคู่หนึ่งเขาบอกว่าคือเขาเขาชอบเขาเกษียณแล้วแต่ทีเนี้ยเขาชอบเย็บผ้านะคะเขาก็เย็บผ้าตัดต่อผ้ามั่งแก้ไขเสื้อผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเย็บอะไรที่แบบเออคือเขาชอบ ลักษณะงานแบบนี้ค่ะแล้วเขาก็เลยตัดเลนส์อีกตัวหนึ่งคือเป็นตัว Digitime ตัวนี้นะคะเป็นเลนส์ progressive ในในในระยะดูใกล้นะคะในระยะในระยะดูใกล้ซึ่งเลนส์ของเขาตัวนี้ คือค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ย progressive เนี่ยคือเราจะมองไกลได้แล้วก็มองจอคอมพิวเตอร์ได้ดูหนังสือได้แต่ว่าถามว่าเออมันจะใช้ได้สะดวกหรือว่าได้ดีเหมือนกับตัว Digitime ไหมเพราะว่าตัว Digitime เนี่ยคือมันตอบโจทย์ได้เลยว่าสำหรับคนที่นั่งทำงานนั่งทำงานจอคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือ พี ซี นะคะแล้วก็ดูหนังสือหรือว่าดูดูคีย์บอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าเรานั่งอยู่ในห้องหรือว่าเรามีที่ส่วนตัวแล้วมีใครเดินเข้ามาหาเราซึ่งถ้าเป็นตัวเลนส์ตัวนี้ตัว progressive ระยะใกล้ตัวนี้ สามารถมองไกลบวกลบไม่เกินสองเมตร ตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าลูกค้ารายเนี้ยโทรมาบอกโทรมาบอกกับเราว่าคุณพาเลนส์ตัวเนี้ยใช้ดีมากเลย แล้วก็คือส่งงานปิดยอดส่งงานอะไรเนี่ยคือส่งได้ก่อนกำหนด ซึ่งไม่เหมือนเมื่อก่อนนี้ต้องค่อยคอยเพ่งแล้วเพ่งอีกเพ่งแล้วเพ่งอีก ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออนะ เลนส์ตัวตัวหนึ่งก็คือลักษณะเป็นแบบมองไกล อีกตัวหนึ่งก็คือแบบเป็นมองใกล้ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าถ้าลูกค้าทำไปแล้ว happy มาก เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็พลอยพลอยดีใจกับผลงานของเราที่ว่าโอเค เราเชียร์เลนส์และเราแนะนำเลนส์ให้กับลูกค้าได้ถูกต้อง แต่ เอ่อยอมรับนะคะว่าเลนเลนของอันเลนเลนมันก็จะมีราคาค่อนข้างสูงนิดนึง ซึ่งบางคนก็ก็เข้าใจว่าเอ่อร้านนี้ทำเลนแพงร้านนี้ขายของแพง ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ คือมันขึ้นอยู่ที่คุณภาพของตัวสินค้า ถ้าสินค้าแบบถ้าเกิดต้องการสินค้าที่ย่อมลงมาหน่อยเราก็มี หรือว่าต้องการที่คุณภาพที่มันสูงขึ้นเราก็มี แต่ว่าราคาทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่ที่คุณภาพของสินค้าด้วยนะคะ ค่ะ เอ่อวันนี้มาเล่าเรื่องความภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่แนะนำสินค้าให้กับลูกค้าได้นะคะ ลูกค้า happy เราก็ happy นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ยังไงก็ช่วยติดตามพาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ